ครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาวเฟซทุกท่านครับผม ธนโชติเมืองคุ้มนะครับในช่องข่าวดิจิตอลนะครับก็ วันนี้ก็จะมาบอกของเรื่องของการที่ทำไมธนโชติถึงต้อง ทำสามพัฒนานะครับคือพัฒนากายวาจาใจนะครับวัตถุประสงค์ของธนโชติก็คือว่าเราพัฒนาตัวเราเองนะเพื่อต่อไปเราจะได้ไปร่วมมือกับคนที่เขามีศักยภาพนะแบบเราหรือว่า ไปพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับก็คือพัฒนากายวาจาใจนะครับแล้วก็ธนโชติก็มีเป้าหมายนะฮะเพราะว่าได้คุยกับเพื่อนทีมงานอยู่นะครับว่าอาจจะทำช่องข่าวดิจิตอลนะโดยทำเป็น YouTube นะครับต่อไปเพราะฉะนั้นธนโชติก็เลยจะต้องมาพัฒนาตัวเราเองก่อนนะก็คือพัฒนากายวาจาใจให้พร้อมกันซึ่งธนโชติเคยพูดไปแล้วนะครับก็วันนี้ก็เลยมาบอกวัตถุประสงค์ของธนโชตินะครับแล้วก็ทีมงานนะครับว่าคงจะประมาณเมษานะคงจะไม่เกินเมษานะครับก็จะทำช่องข่าวกันมาเพราะว่าทำช่องข่าวระบบของ YouTube เนี่ยมันก็ต้องขออนุญาตนะครับแล้วกำลังพอถึงใกล้เมษาเราก็จะไปขอนะขอทำช่อง YouTube นะครับอาจจะ ปรับแล้วก็เอาทีมงานเข้ามาร่วมกันหลายๆท่านด้วยกันเพราะตอนนี้มีทีมงานแล้วว่าแต่ยังอยู่ต่างจังหวัดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นธนโชติก็เลยมาบอกกับเพื่อนๆชาวเฟซนะเป็นขอเป็นกำลังใจให้กับธนโชติเมืองคุ้มนะครับก็ได้ทำ ผลงานต่างๆนะครับแล้วก็ มาช่วยกันติติงนะครับมาช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะต่อไป ช่องข่าวดิจิตอลคือจะทำแบบ ยังไงครับก็ผมจะอธิบายให้ฟังว่าอาจจะเป็นข่าวท้องถิ่นนะครับเพราะว่าตอนนี้ข่าวระบบท้องถิ่นเนี่ยยังไม่ค่อยมีใครเข้าไป ลากหญ้านะครับหมายถึงเราจะไปลงไปทางหาผู้นำชุมชนท้องถิ่นต่างๆเช่นผู้ใหญ่บ้านกำนันนะครับอบต.อะไรประมาณนี้นะครับ ต้องการอะไรทางชาวบ้านต้องการอะไรว่ากลุ่มวิสาหกิจต่างๆนะครับเราก็จะเข้าไปช่วยรณรงค์กันอะไรประมาณนี้ครับเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ของ ท้องถิ่นนะครับอาจจะเป็นเกี่ยวกับองค์กรปกครองท้องถิ่นทั่วไปนะครับผู้ใหญ่บ้านกำนันต่างๆนะครับอบต.นะฮะเอารากหญ้าจริงๆนะชาวบ้านแล้วก็เอาชาวบ้านมาร่วมพูดคุยกันโดยเป็นช่องข่าวของดิจิตอลนะครับเพราะระบบของ YouTube เนี่ยเรามีแค่โทรศัพท์เราก็สามารถทำได้พัฒนาตัวเราเองเพราะฉะนั้นธนโชติก็จะทำในระบบแบบนี้นะครับแล้วก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆเนาะยังไงก็กดถูกใจกันมาก่อนนะได้มีกำลังใจทำให้กดถูกใจให้กับธนโชติก็เหมือนให้กับทีมงานของ ว่าที่เนาะว่าที่ช่องข่าวดิจิตอลต่อไปนะครับตอนนี้เราก็มาทำระบบของเฟซไปก่อนนะครับเฟซไลน์อะไรเงี้ยบอกกล่าวเพื่อนๆในทั่วไทยนี่นะครับถ้าทำช่องข่าวดิจิตอลนี่มันก็ทั่วประเทศนี่แหละครับเราก็จะไปได้หมดนะครับก็ ฝากไว้นะครับฝากไว้แล้วก็วันนี้ก็ธนโชติก็มาบอกแค่วัตถุประสงค์นะครับว่าเราธนโชติจะทำอะไรนะฮะทำไมจะต้องมาพัฒนากายวาจาใจเพราะอะไรเราจะต้องพัฒนาตัวเราเองก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปพัฒนาชุมชนหมู่บ้านต่างๆก็เราคงไม่ได้พัฒนาด้วยตัวเราเองนะก็เป็นกลุ่มกันนะครับเราจะทำเป็นกลุ่มแล้วก็ เขาเรียกปรึกษาหารือกันนะครับเราอาจจะไม่ได้ไปว่าไปพัฒนาเขาร่วมกันพัฒนาเขาเรียกว่าร่วมกันพัฒนากับชุมชนหมู่บ้านต่างๆนะครับวันนี้ก็ธนโชติก็ฝากไว้นะครับฝากทาง องค์กรปกครองท้องถิ่นต่างๆนะครับถ้า ได้ดูธนโชติ เฟซเป็นเพื่อนกันในเฟซก็กดถูกใจกันบ้างนะครับ ให้กำลังใจก็นี่แนะชี้แนะนะชี้แนะธนโชติว่าทำแนวนี้ดีไหมเขาเรียกว่าทำข่าวระบบของดิจิตอลแต่ว่าเป็นข่าวท้องถิ่นนะครับเป็นข่าวท้องถิ่นนะ ใหญ่ๆแบบทางบนๆคนก็ทำมันเยอะแล้วนะครับอย่างส่วนกลางเนี่ยก็ทำมันเยอะแต่เราจะลงทางรากหญ้าอย่างเดียว เราจะนำปัญหาของชุมชนหมู่บ้านต่างๆเนี่ยเอามาเสนอให้กับ ทางบนได้รับรู้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะลงไปว่าชาวบ้านเขาต้องการอะไร ชุมชนนี้ต้องการอะไร จะต้องการพัฒนาอะไรหรือจะต้องการแบบมีสินค้าอะไรดีๆอย่างเงี้ยฮะเราก็เอามาพูดคุยกันนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็วันนี้ก็ธนโชติก็บอกกล่าวกันแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆชาวเฟซทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ ผมธนโชติคุ้มสวัสดีครับ